เนย์มาร์พรสวรรค์ที่โคตรบ้า ชายที่ได้รับการยกย่องน้อยเกินไป ผีแดง station สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณ PK118 ครบจบในที่เดียวคืนยอดเสีย 5% ที่มุมขวาบนเลยครับ วันนี้ขอนอกเรื่องแมนยูกันสักนิด หากใครไม่สนใจกดผ่านได้เลยครับผม หลายคนคงลืมไปแล้วว่าเนย์มาร์ในวัย 22 ปีก้าวเท้ามาสู่ยุโรปเป็นครั้งแรก ในตอนนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กหนุ่มร่างกายผอมบางชาวบราซิล จะกลายเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกได้ หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเนย์มาร์ในตอนเด็กคือสุดยอดเด็กมหัศจรรย์ที่อาจจะเหนือกว่าเมสซี่และโรนัลโด เขาเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลที่สโมสรซานโตสลงเล่น 230 แมตช์ทำได้ 203 ประตูรวมแอสซิสต์ด้วยวัย 22 ปีที่ซานโตสเขายิงไปมากกว่า 200 ประตู มันบ้ามากสำหรับเด็กที่เพิ่งเข้าสโมสรอาชีพเป็นครั้งแรก และเขาได้รับถ้วยรางวัลไปมากกว่า 72 ถ้วยรางวัลในเวลาเพียงแค่ 5 ปี ตั้งแต่เริ่มเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ด้วยอายุ 22 ปี เขามีชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ถึง 2 ครั้ง ซึ่งไม่มีใครในแถบอเมริกาใต้ที่ทำได้ เนย์มาร์เหมือนกับว่าโชคชะตาจะพาให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบราซิล ย้อนกลับไปตอนที่เนย์มาร์อายุ 6 ขวบ เขามีเซนส์ในเรื่องฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก เขาเลี้ยงบอลคล่องตั้งแต่เด็ก เขาเริ่มเล่นด้วยการเป็นนักฟุตซอลจนมีแมวมองเริ่มเห็นพรสวรรค์ตั้งแต่เขาอายุ 6 ปี และคนที่เห็นนั่นคือเบตินโย แมวมองที่ค้นพบโรบินโยแห่งบราซิล เบตินโยสังเกตเห็นพรสวรรค์ในเรื่องความเร็ว การเลี้ยงบอล การหลบคู่ต่อสู้ของเนย์มาร์ และเมื่อเขาได้เห็นกับตาเขาได้พูดขึ้นทันทีว่าเนย์มาร์จะกลายเป็นตำนานบราซิลคนต่อไปอย่างแน่นอน เบตินโยไม่รอช้าเข้าไปติดต่อครอบครัวของเนย์มาร์และให้เนย์มาร์เปลี่ยนจากเล่นฟุตซอลไปเล่นฟุตบอล และส่งตัวไปเรียนรู้ที่สโมสรเยาวชนอย่างสโมสรโปรตุเกสซาซุงติสตาหลังจากนั้นไม่นานเพียงแค่ 4 ปีเนย์มาร์กลายเป็นเด็กที่ทำให้หลายคนต้องรู้จักพรสวรรค์ของเขามันออกมาตั้งแต่เด็ก การเล่นบอลสไตล์บราซิลของเขามันยิ่งทำให้เขากลายเป็นที่พูดถึงในผู้คนแถวบ้าน เขาได้ลงหนังสือพิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่อายุ 11 ขวบ เขากลายเป็นที่จับตามองของคนชาวบราซิล แม้กระทั่งโรบินโยยังต้องไปดูเด็กที่ชื่อเนย์มาร์ลงสนาม แล้วหลังจากนั้นเนย์มาร์ก็ได้ไปอยู่อะคาเดมี่ของซานโตสและได้ขึ้นชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 17 ปี แต่จริงๆเนย์มาร์ได้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 15 ปี ทุกคนในซานโตสรู้ดีว่าเนย์มาร์จะกลายเป็นคนสำคัญในอนาคต เขาหลอกผู้ใหญ่ได้สบายตั้งแต่เด็ก เขามีความเร็ว เขามีทักษะที่แพรวๆราวกับว่าเขาเล่นฟุตบอลมานาน และไม่ใช่แค่อายุ 17 เขาจะได้ขึ้นชุดใหญ่แล้ว ตั้งแต่อายุ 17 เขาก็ติดทีมชาติบราซิลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขากลายเป็น wonderkid ที่ผู้คนเริ่มพูดถึงไปทั่วโลก เขากลายเป็นที่หมายตาสำหรับสโมสรใหญ่ในยุโรป หลังจากนั้นสโมสรซานโตสก็เหมือนจะเล็กไปแล้วสำหรับชายที่มีพรสวรรค์ที่สุดยอด เนย์มาร์ในวัย 21 ปี เขาทำให้ทุกคนในทีมกลายเป็นตัวตลก เขาทำให้ลีกบราซิลกลายเป็นที่เล่นสนุก เนย์มาร์เขาสามารถเอาชนะทั้งลีกได้ตั้งแต่อายุ 21 ปี มันโคตรบ้า เด็กที่ไหนมันจะเก่งขนาดนั้นตั้งแต่เด็ก บอกได้เลยว่าเด็กที่ชื่อเนย์มาร์นี่แหละครับ เขาเก่งขนาดที่สโมสรเชลซีเคยมาขอซื้อเนย์มาร์ในวัย 21 ปี ด้วยมูลค่า 30 ล้านปอนด์ ซึ่งมันเยอะมากในตอนนั้น กับเด็กที่มีร่างกายผอมแห้งแต่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ แน่นอนว่าสโมสรซานโตสไม่อยากปล่อยเนย์มาร์ไป เพราะเนย์มาร์กำลังสร้างชื่อเสียงและกำลังสร้างมูลค่าให้สโมสรได้อย่างมากมาย เขาเลยปฏิเสธสัญญาของเชลซีไปณตอนนั้น มันถึงขั้นที่ว่าตำนานอย่างเปเล่โทรมาหาเนย์มาร์เพื่อขอให้เขาอยู่ที่ซานโตสและสร้างชื่อเสียงให้กับลีกบราซิลต่อไป มันจะมีสักกี่คนครับที่ได้โทรศัพท์จากตำนานอย่างเปเล่ และในนัดที่ซานโตสพบกับฟลาเมงโก นั่นคือครั้งแรกที่เนย์มาร์ได้เจอกับโรนัลดินโญ่ในฐานะคู่แข่ง นัดนี้มันกลายเป็นนัดที่กระหึ่มโลกอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเนย์มาร์แอสซิสต์1และยิง 1 ทำให้ซานโตสนำทีมของโรนัลดินโญ่ไป 3-0 แต่โรนัลดินโญ่ก็คือโรนัลดินโญ่เขาสามารถพลิกสถานการณ์โดยการยิง1แอสซิสต์1ทำให้เกมจบลงที่ 3-3 มันกลายเป็นการดวลกันที่โคตรบ้าคลั่งที่ตำนานบทใหม่ของบราซิลพบกับเทพเจ้าลีลาของบราซิล หลังจากนั้นเนย์มาร์ก็ได้รับรางวัลปุสกัสสำหรับเด็กที่มีอายุน้อยที่สุดที่สามารถคว้าแชมป์ได้ หลังจากนั้นเนย์มาร์ที่กำลังโลดแล่นก็ต้องการความท้าทายใหม่ในยุโรป และเขาก็ได้เข้าร่วมสโมสรบาร์เซโลนา และเขาก็กลายเป็นตำนาน MSN เมสซี่ เนย์มาร์ โซเลส 3ประสานที่ดีที่สุดในโลกณตอนนั้น สุดท้ายนี้เนย์มาร์ในตอนนี้อยู่ในวัยเลข 3นำหน้า และเป็นนักเตะของสโมสรปารีสถึงแม้ว่าอายุของเขาจะเยอะขึ้นมากแล้วก็ตาม แต่ลีลาในสนามและความเฉียบคมของเขาไม่เคยหายไปไหน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีรางวัลอะไรมากมายเหมือนเมสซี่และโรนัลโด แต่ความสามารถของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่า 2 คนนี้เลย เนย์มาร์คือชายที่สมควรได้รับคำชมเชยมากกว่านี้ เขาสมควรได้รับการยกย่องมากกว่านี้ แต่ด้วยเพราะนิสัยติสต์ของเขามันเลยทำให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกที่ถูกลืม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ